คำคมสร้างแรงบันดาลใจและสมาธิ คำคมสร้างพลังบวกและความสำเร็จ ทุกความฝันสามารถเป็นจริงได้หากคุณมีความกล้าที่จะไล่ตามมัน วอลต์ ดิสนีย์ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากความพยายามอย่างต่อเนื่อง ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในวันนี้เพื่อผลลัพธ์ที่ดีในวันข้างหน้า เดินหน้าไม่ได้อยู่ที่ขาแต่อยู่ที่ใจ ความพยายามไม่เคยสูญเปล่า คำคมเพิ่มสมาธิและการโฟกัส บรรยากาศที่เป็นบวกจะหล่อเลี้ยงทัศนคติที่เป็นบวก ซึ่งจำเป็นต่อการดำเนินการที่เป็นบวก เน้นที่สิ่งที่เป็นบวกกำจัดสิ่งที่เป็นลบยึดติดกับสิ่งที่เป็นบวกตลอดไป ถ้าไม่คิดจะเริ่มก็เหมือนเดิมทั้งชีวิต จงโฟกัสที่เส้นทางไม่ใช่ปลายทาง คำคม คำคมเพื่อฮีลใจและปลุกพลัง ยิ้มให้กับความหวังพร้อมเพิ่มพลังให้กับชีวิต ชีวิตจะไม่มีทางตัน ถ้าเราไม่หมดความอดทน พลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ในทุกความยากลำบากมีบทเรียนรอเราอยู่ ชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถ้าเราไม่คิดจะล้มเลิก